เป็นยังไงครับดูการชิงไหวชิงพริบระหว่างเสือกับสิงห์แล้วอ่ะฮะอ่าพี่ไพศาลมองเห็นอะไรบ้างครับเนี่ย
คือคราวนี้เราก็เห็นว่าเป็นการช่วงชิงกันเล่นเล่น ลูกไม้กันทุกรูปแบบนะครับพลิ้วไหว เมื่อวานทั้งวันสองวันนี้ทั้งวันนะมีแต่ข่าวปล่อยข่าวหลอกทั้งนั้นอ่ะ แต่ก็มาชัดเจนวันนี้นะครับเป็นอันว่า สุดท้ายสอดสุดท้ายแล้วเนี่ยพรรคประชาชนลงมติโหวตสนับสนุนคุณอนุทินเป็นนายก และก็ได้ลงนามกัน เอ็ม โอ ยู กันไปแล้วนะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้ก็ขั้นตอนต่อไปก็คือการขอเปิดสภาเพื่อสรรหานายกตามรัฐธรรมนูญต่อไปนะครับครั้งนี้ก็เป็นรัฐบาลข้างน้อยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ และเป็นข้างน้อยที่น่าห่วงมากนะครับคือมีเสียงแค่หนึ่งร้อยสี่สิบเสียงนะครับ เพราะความเป็นความตายของบ้านเมืองและของรัฐบาลเนี่ยจึงอยู่ที่พรรคประชาชน ถ้าวันใดพรรคประชาชนไม่ร่วมโหวตให้ด้วยเนี่ยก็ กฎหมายก็คว่ำอะไรก็คว่ำหมดนะครับ แม้ประชุมสภานี่ก็อาจจะไม่ครบองค์ประชุมด้วยซ้ำไป อันการจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อยเนี่ย มันก็เกิดขึ้นในสภาพอย่างนี้แล้วถามว่าใครรับผิดชอบบ้างนะครับก็พรรคประชาชนนั่นแหละเป็นผู้รับผิดชอบเพราะคุณเป็นผู้สร้างรัฐบาลเสียงข้างน้อยขึ้นนะครับ รัฐบาลเสียงข้างน้อยนี่นะครับถามว่า จะได้รับความเชื่อถือเชื่อมั่นอะไรบ้าง ในทางการเมืองนี่ก็ ทุกคนก็ ก็รู้กันแล้วนะครับว่าไม่มีเสถียรภาพอะไรทั้งนั้นอ่ะ ทุกอย่างอยู่ในการชี้เป็นชี้ตาย ของ พรรคประชาชน พรรคประชาชนดูเหมือนว่าเขาแบกเสลี่ยงให้นะครับแต่ไม่ได้แบกเสลี่ยงหรอกครับ เป็นคนอุ้มไปลงเรือแล้วก็ถีบเรือออกไปนะครับถ้าแบกเสลี่ยงนี่เขายังต้องแบกต่อไปใช่ไหมครับอันนี้จะเทียบกับการแบกเสลี่ยงไม่ได้ ก็เทียบกับว่าพรรคประชาชนเนี่ยจับพรรคภูมิใจไทยโยนลงเรือแล้วก็ถีบเรือออกไปจะเป็นจะตายก็ว่าเอาเองแต่ทั้งนี้ก็จะไป พรรคประชาชนจะไม่รับผิดชอบก็ไม่ได้นะครับเพราะอะไรที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยก็เป็นเพราะพรรคประชาชนนั่นแหละเป็นผู้ ดำเนินการให้เกิดขึ้นนะครับ ทีนี้อะไรก็ว่าไปเถอะแต่บ้านเมืองล่ะครับเป็นยังไง เท่ากับบ้านเมืองเนี่ยอยู่ในความเสี่ยงครั้งใหญ่ที่สุดนะครับด้วยน้ำมือของพรรคประชาชนจากการตัดสินใจวันนี้นะครับ และ ถ้าพรรคภูมิใจไทยไปทำอะไรขึ้นนะครับ
แล้ว
ที่มันที่มันสวนกับความรู้สึกของประชาชนเนี่ยอย่างเช่นเลือก หัวสวอ้างยี่ซ่องโจรนะครับ หรือถ้าพรรคประชาชนเกิดได้ประโยชน์นะครับสสสี่สิบสี่คนจะไม่ถูกสอยไม่ถูกดำเนินการเนี่ย เพราะว่าอันนี้มันไม่เป็นผลดีกับพรรคประชาชนนะครับ ภาพลักษณ์มันจะย้อนกลับเข้ามาอันนี้ว่านี่คือสิ่งที่พรรคประชาชนต้องรับผิดชอบ แต่ในการบริหารบ้านเมืองเนี่ยนะครับเขากุมอำนาจอยู่แต่เขาไม่ต้องรับผิดชอบนะครับเขารับผิดชอบในฐานะที่ จับเอาพรรคภูมิใจไทยเนี่ยไปลงเรือแล้วถีบออกไปจาก นอกฝั่งได้นี่คือความรับผิดชอบของพรรคประชาชน นี่ในขณะที่พรรคประชาชนเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็ทำให้คนมองว่า เวลานี้ชะตากรรมของบ้านเมืองของทุกทุกหนทุกแห่งนะครับ รวมทั้งรัฐบาลเนี่ย มันอยู่ในเงื้อมมือของคนรุ่นใหม่ไปจริงๆตามที่เขาว่าแล้วนะครับว่าเราจะประมาทเขาอีกไม่ได้และใครคิดว่าถ้ายุบสภาสี่เดือนแล้วพรรคประชาชนจะได้น้อยนะครับผมว่าคราวนี้จะได้มากเพราะเขาได้แสดงเห็นแล้วว่าการเมืองแบบใหม่ที่ไม่ต้องซื้อเสียง ไม่ต้องไปหาบ้านใหญ่เนี่ย เขาก็สามารถ อะไรอะกลุ่มทิศทางของประเทศได้ในลักษณะอย่างน้อยก็อย่างนี้นะครับและถ้าจังหวะดีเนี่ย ก็เป็นรัฐบาลเลยได้นะครับเช่นสมมติเลือกตั้งข้างหน้าก็ได้มาสักสองร้อยเสียงนะครับเขาเป็นรัฐบาลได้แน่นอนนะครับ เพราะฤทธิเดชของรัฐธรรมนูญที่ถูกวางไว้เนี่ยมันมันหมดฤทธิ์ไปแล้วถึงเวลานั้นนะครับเพราะเลือกตั้งข้างหน้าถ้าพรรคประชาชนได้มากที่สุดเนี่ยเขาเป็นรัฐบาลแน่นอนนะครับและทีนี้แหละครับ อำนาจรัฐทั้งหมดการบงการทิศทางของประเทศเนี่ยก็อยู่ในมือของรัฐนะครับ ว่าโสอิสริยังโลเกอำนาจเป็นใหญ่ในโลกก็จะเกิดขึ้นและจะเห็นชัดๆกันตอนนั้นนะครับแต่ตอนนี้มันกำลังเดินไปสู่เส้นทางนั้น
เขามองกันว่าเนี่ยเป็นเรื่องที่สมประโยชน์กันก็คือระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนนั่นแหละมันมีก็มีประโยชน์ร่วมกันบางอย่างครับภูมิใจไทยเขาก็ยอมยอมหมดทุกอย่างเลยแม้กระทั่งบอกว่าพรรคประชาชนจะบอกว่าห้ามไปเพิ่มเสียงด้วยนะเพราะว่าการเพิ่มเสียงจากหนึ่งร้อยสี่สิบเท่าไหร่หนึ่งร้อยสี่สิบหกเสียงเนี่ยถ้าเพิ่มไปมากกว่านี้เนี่ยเท่ากับว่าอยากจะเป็นเสียงข้างมากกำลังจะหักหลังพรรคประชาชนห้ามเพิ่มเสียงก็ก็ก็ยอมยอมหมดทุกอย่างเลยแบบนี้นะฮะก็แต่ว่าเขาก็มองว่าพรรคพรรคภูมิใจไทยคงมีวาระหลักที่ต้องการไปจัดการเขาก็มองว่าต้องไปยุติคดีเขากระโดงต้องไปยุติคดีฮั้วสวแค่นี้ก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นไปได้ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ไพศาล
ก็ตอนนี้เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่โด่งดังมากและเป็นที่จับตากันทั่วทุกวงการในประเทศไทยนะครับ คุณสนธิคุณชูวิทย์ก็ชูประเด็นนี้เป็นประเด็นใหญ่ ผู้สมัครสวเนี่ยที่ไม่ได้รับเลือกตั้งก็ไปโหมเรื่องนี้กันเป็นการใหญ่ซึ่งมันไม่หยุดง่ายๆหรอกครับ ผมเกรงว่าถ้าสมมติเราตั้งรัฐบาลได้นะครับ วันรุ่งขึ้นก็จะมีคนไปยื่นถอดถอนแล้วนะครับ ว่าพฤติกรรมอย่างนี้ ละมีจรรยาบรรณละเมิดจรรยาบรรณหรือไม่นะครับจริยธรรมหรือไม่ ก็ไม่ถึงหนึ่งเดือนก็อาจจะโดนสอยอีกก็ได้ใครจะไปรู้ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยรัฐธรรมนูญนี้ได้สร้างความบอบช้ำให้กับประเทศในทุกเรื่องอย่างซึมลึกนะครับ ถ้าเป็นบ้านเนี่ยเรียกว่าไม่มีเสาไม่มีดั้งนะครับจะล้มคืนลงวันไหนก็ไม่รู้มันจะต้องรีบจัดการเรื่องรัฐธรรมนูญนี้ให้เร็วที่สุด
ได้นายกหนูได้นายกอนุทินมันจะไปมีผลกับอย่างอื่นด้วยไหมครับเช่นเรื่องของมีการคาดหมายกันว่าอาจจะไปฟันเรื่อง เอ็ม โอ ยู สองห้ สี่สาม เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ เพราะว่าพรรคภูมิใจไทยก็อยากยกเลิกอยู่ ดังนั้นเนี่ยถ้ายกเลิกได้เนี่ยก็เท่ากับว่าได้จัดการกับทางนายใหญ่ของพรรคสีแดงได้นะครับ ในเรื่องของพลังงานในอ่าวไทยอะไรต่างๆเหล่านี้จะมีโอกาสไหมจะไปฟันเรื่องนั้นได้ด้วย
ผมไม่คิดว่าจะไปถึงขั้นนั้นนะครับ เอาแค่ทันทีที่เป็นรัฐบาลนะครับแค่วางตัวใครเป็นรัฐมนตรีกลาโหม ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าปัญหาใหญ่หลวงของชาติและคุกคามต่อเอกราชอธิปไตยมากเนี่ย คือปัญหาเรื่อง ชายแดนพิพาทชายแดนไทยเขมรนะครับและนอกจากนั้นชายแดนไทยมาเลเนี่ยภาคใต้เนี่ย วันนี้รุนแรงกว่าเขมรนะครับ เมื่อก่อนอาจจะยิงกันตายทั้งอาทิตย์ละวันละคนเดี๋ยวนี้อาทิตย์หนึ่ง ถึงสิบคนแล้วนะครับห้าคนไม่มีสิบสองคนก็มีเหตุการณ์ไม่ไม่ได้เบาลงเลยนะครับหนักหนาสาหัสมากภาคใต้เนี่ยแล้วถามว่ามีใครสนใจใยดีไหมไม่มี นะครับเพราะคนที่จะมารับผิดชอบความมั่นคงเนี่ยจึงมีนัยยะสำคัญมากปัญหาว่าเขาจะวางตัวใครที่จะทำหน้าที่อันนี้ได้ อันที่สองก็คือเรื่องการต่างประเทศ วันนี้นี่นะครับผมเป็นคนไทยผมรู้สึกผมอับอายขายหน้ามากนะครับ เขาประชุม เอส ซี โอ กันที่ที่ปักกิ่งนะครับตอนนี้มียี่สิบหกประเทศเขารับเชิญไป แม้กระทั่งฮุนมาเน็ตยังได้ไปเลยครับ มามาเลก็อะไรเขาไปหมดมีแต่ไทยเรานี่นะครับไม่ไป แล้วนี่มันอะไรกันเกิดขึ้นนะครับ เราไม่รู้สึกอายบ้างเลยครับ นักท่องเที่ยวจีนหายไปกว่าครึ่งมีใครรับผิดชอบแก้ไขไหม สินค้าส่งไปจีนเนี่ยหายไปกว่าครึ่งเนี่ยมีใครดูแลแก้ไขไหม การต่างประเทศวันนี้เขาคึกคักไอเราเนี่ยอยู่ไหนก็ไม่รู้ เป็นคนป่าคนเถื่อนอยู่ในโลกเนี่ย แล้วอะไรจะเกิดขึ้นเพราะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่นะครับที่ต้องหาคนมามานั่งเนี่ยเพราะลองดูแล้วกันเขาจะหาใครมานะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ท้าทายรัฐบาลใหม่
รัฐมนตรี
ในการวางคนซึ่งผมเชื่อว่าการแย่งชิงตำแหน่งกันก็ต้องรุนแรงมากขึ้น เพราะว่ารัฐบาลผสมชุดนี้มีเสียงข้างน้อยนะครับทุกคนมีน้ำหนักหมดเลยเพราะพลังต่อรองเนี่ยมันจะต่อรองกันจนทั้งพรรคภูมิใจไทยซึ่งเป็นพรรคแกนเองเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรเหลือก็ได้ แต่รู้สึกพรรคภูมิใจไทยก็จะจองกระทรวงคมนาคมกับมหาดไทยนะสองสองอันซึ่งก็ทำให้ถูกเพ่งเล็งอีกแล้ว คุณต้องการสองกระทรวงนี้ก็เพื่อ เขากระโดง เพื่ออั้งยี่ซ่องโจรหรือเปล่านี่ครับก็จะมองไปทางนั้นอีก ซึ่งมันมีแต่ภาพที่เป็นเชิงลบทั้งนั้นนะครับว่าพรรคภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลคราวนี้ถ้าเป็นได้เนี่ยก็เหนื่อยมากหนึ่งต้องแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง ในหมู่พรรคพรรคร่วมด้วยกันนะครับและต้องรับมือกับข้อเรียกร้องของพรรคร่วมซึ่งจะเรียกร้องไม่มีที่สิ้นสุดละอันที่สามก็ต้องมองดูหน้าพรรคประชาชนไว้ว่า เขาจะส่ายหน้าหรือว่าเขาจะพยักหน้าเรื่องอะไรนะครับถ้าเรื่องไหนพรรคประชาชนส่ายหน้าเนี่ยจะกล้าทำไหม แล้วถ้าเรื่องนี้ที่พรรคประชาชนเขาพยักหน้าคุณจะกล้าทำไหมเนี่ยมันก็มีหลายเรื่องนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น
อืม
รัฐบาลเสียงข้างน้อยอย่างนี้ เป็นเป็นรัฐบาลเนี่ยเป็นได้แต่เป็นไม่มีความสุขหรอกครับและประเทศชาติจะได้อะไรจากสภาพการเมืองแบบนี้นั่นนี่คือสภาพที่จะต้องเป็นไปนะครับ
ครับ ถ้าเกิดพรรคภูมิใจไทยโดยนายกหนูไปยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ทางบก ยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ทางทะเล อันนี้จะได้คะแนนไหมฮะ
ก็ได้คะแนนครับคือคนไทยนี่นะครับใครทำดีเขาก็ชมอ่ะทำไม่ดีเขาก็ด่าก็มีเท่านั้นแหละคนไทยอ่ะ
ซึ่งถ้าไปยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ นี่ไปทะลวงห้วงดวงใจของ เอ่อ ผู้นำจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยเขาหรือเปล่าล่ะครับนั่นน่ะ
คืออันนี้มันก็เป็นเรื่องที่พิพาทกันมานานแล้วพูดกันมานานแล้วนะครับมันเกี่ยวข้องมารัฐบาลหลายยุคหลายสมัยนะครับ แล้วก็ไปโยนไว้ที่พรรคหัวหน้าพรรค ผู้นำจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยเขาแท้จริงมันเกี่ยวโยงกันไม่รู้กี่รัฐบาลต่อรัฐบาลนะครับ เอ็ม โอ ยู ฉบับไหนเกิดขึ้นในรัฐบาลไหน เอ็ม โอ ยู ฉบับไหนลงมือมาแต่รัฐบาลไหนเจรจากันมาหมดแล้วเหลือแต่ชั้นพิธีการนะครับต้องไปดูเรื่องกันยาวๆครับ
กับปัญหาเรื่องกับเขมร
นั่นผมนี่ผมไม่ยอมให้ใครเอาเรื่องนี้มาหลอกอะ
กับปัญหาเรื่องเขมรชายแดนการรบกันนะครับ ไทยกับเขมร อันนี้สถานการณ์จะเปลี่ยนไปจากการเมืองเก่าไหม จาก จากนายกอุ๊งอิ๊ง จากรักษาการนายกภูมิธรรมไหม
ผมไม่คิดว่าจะเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าการศึกสงครามนี่มันไม่ได้ไม่ได้มันเหมือนตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอก นั้นวันนี้เนี่ยไอ้คนที่มันเกะกะล่าลานมากคือเขมรนะครับ เพราะเขาจำเป็นต้องทำถ้าต้องเกะกะล่าลานไว้เพราะว่าการเกะกะล่าลานไว้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้เขาจะแสวงหาความนิยมให้อุดหนุนก่อนให้คนทั้งหลายเนี่ย ยอมละวางมองข้ามความเลวร้ายทั้งหลายเพื่ออุ้มชูให้เขาอยู่เพื่อเห็นแก่ความอยู่รอดของประเทศมันเขาต้องสร้างอย่างนี้เรื่อยไปนะครับ และผมเชื่อว่าความขัดแย้งนี้ยังเดินหน้าต่อไปนะครับ วันนี้มันไม่ถึงขั้นเปิดศึกสงครามนะครับแต่เรียกว่าเป็นการละลานและการข่มเหงกันในรูปแบบต่างๆซึ่งไม่ใช่การรบเพราะการรบนี่เขาสู้เราไม่ได้แต่เขาใช้รูปแบบต่างๆในการที่ทำให้เราเนี่ยเดือดร้อนเสียหายรำคาญเรื่อยไปนะครับไม่มีจบมีสิ้นเลย
คนไปจับอาการก่อนหน้านี้ครับว่าคุณเนวินก็โพสต์ตอนที่มีเรื่องกันใหม่ๆไทยเขมรบอกไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดคุณอนุทินก็เหมือนกันไทยนี่รักสงบแต่ถึงรบไม่ขาดแต่เรื่องพวกนี้จะทำให้นโยบายของประเทศต่อเขมรเนี่ยอาจจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ เอ่อ แข็งกร้าวดุดันขึ้นไหมครับ
ผมเชื่อว่าถ้าท่านอนุทินเป็นนายกนะครับท่านจะไม่ดุดันนะครับ และคงใช้ท่าทีคอมโพรไมซ์เจรจาเป็นหลักซึ่งเราต้องคอยดูกันต่อไปนะครับ แต่ว่าเรื่องนี้มันจะสำเร็จหรือไม่ไม่ได้อยู่ที่ไทยฝ่ายเดียวนะอยู่ที่เขมร และเขมรวันนี้เขาเป็นยังไงก็ดูดูเราก็รู้ๆกันอยู่นะครับ เขาจำเป็นต้องทำให้เกิดปัญหาไว้เพื่อเพื่อความอยู่รอดของเขา
ครับ
และเพื่อผลประโยชน์ของเขานะครับเพราะมันต้องเดินหน้าต่อไปแหละ แต่ถ้าท่านฮุนเซนท่านจะช่วยรัฐบาลใหม่นะครับท่านเพียงก็
ครับ
เลิกเลิกความก้าวร้าวลงสักหน่อยเท่านั้นแหละรัฐบาลใหม่ก็ได้เสียงแล้ว
ครับ <chuckles> ก็ เอ่อ เอาภาพรวมนิดนึง ผมเพิ่งได้ ได้ยินคุณกรณ์ทัพพลังศรีให้สัมภาษณ์ก่อนหน้าที่จะได้ตกลงกันได้นะครับ บอกว่าไม่ว่าจะนายกจากเพื่อไทย ไม่ว่าจะนายกจากภูมิใจไทย มานี่ล้วนแต่มาหาประโยชน์ส่วนตัวทั้งนั้น ประชาชนไม่ได้อยู่ในสมการเขาหรอกนะครับ สี่เดือนที่จะอยู่เนี่ย ไม่น่าจะมีผลประโยชน์ของประชาชนเท่าไหร่ อันนี้พี่ไพศาลประเมินตามนั้นด้วยไหม
เราดูที่ เอ็ม โอ ยู ก่อนนะครับ เอ็ม โอ ยู ทุกข้อเนี่ย มีข้อไหนที่พูดถึงประชาชนไหม ที่ทำให้ประชาชนพ้นจากความ ลำบากยากเข็ญ หรือเศรษฐกิจการค้าปากท้องดีขึ้นไม่มีสักข้อหนึ่งเป็นเรื่องการเมืองล้วนๆครับ เป็นเรื่องหวังผลในการเลือกตั้งข้างหน้าทั้งสิ้น เป็นไปเพื่อประโยชน์ในการเลือกตั้งข้างหน้าที่จะให้ได้เสียงคะแนนนิยมมากขึ้นเท่านั้นนะไม่มีอย่างอื่นเลย
อืม รวมถึงเรื่องแก้รัฐธรรมนูญด้วยหรือเปล่าครับ เพราะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแก้ไปในทางไหนด้วย
ใช่ครับ เราต้องอย่าลืมนะครับเรื่องนี้นู่นผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะสองปีที่ผ่านมาเนี่ยพรรคภูมิใจไทยเขาแสดงจุดยืนเรื่องแก้รัฐธรรมนูญยังไง เป็นพรรคที่คัดค้านการแก้รัฐธรรมนูญมาตลอด และอยู่ๆเนี่ย ยอมแก้รัฐธรรมนูญเฉยเลยนั่นมันเกิดอะไรขึ้นเพราะเรื่องนี้นะครับ
<chuckles>
ผมคิดว่าก็เป็นเป็นการตกลงเพื่อจะได้เป็นรัฐบาล แต่จะทำหรือไม่เนี่ยต้องดูกันต่อไปครับ
มีโอกาสไหมครับที่จะเอาตรงๆหักหลังกันก็คือแบบว่าจะเบี้ยวกันไม่ทำตามสัญญาอะไรต่างๆ โดยอาจมีเงื่อนไขเขาทางการเมืองเขามีเงื่อนไขในแพรวๆอยู่แล้วแหละในการที่จะหลบเลี่ยงว่าถ้าไม่เป็นไปตามสัญญามันเพราะอย่างนั้นเพราะอย่างนี้ฮะ
คือข้อตกลงในทางการเมืองนะครับ ในทางการเมืองก็ถือว่าไม่มีข้อตกลง ข้อตกลงคือไม่ตกลงอะไรทั้งนั้น หมายความเบี้ยวกันได้ทุกเวลานะครับ
<laughs>
อย่าว่าระหว่างพรรคเลยครับแม้ภายในพรรคเดียวกันเองนี่นะครับ
เออ
ก็เบี้ยวกันเช้ายันค่ำไม่เห็นเลยครับจึงเกิดงูเขียวงูเห่างูเขียวงูเห่าอะไรเกิดขึ้นสารพัดเนี่ย
เออ ครับ อา
นั่นก็เพราะ
อา
ข้อตกลงทางการเมืองนี่เขาไม่ให้นับถือว่ามันเป็นจริงเป็นจัง ให้ถือว่าเป็นของเล่นเป็นของสนุกสนานเท่านั้นเอง
ขนาดผู้กองธรรมนัสเนี่ยเห็นว่า เอ๊ะ เดินเคียงข้างคุณทักษิณมาก่อนหน้านั้นน่ะ นึกว่า เอ๊ะ เป็นมือขวาไปแล้ว ไว้วางใจกันแน่นอนแล้ว เป็นส่วนหนึ่งของกันและกันแล้ว ระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคกล้าธรรม ที่ไหนได้กล้าธรรม คุณธรรมนัสเนี่ยมานั่งแถลงกับ เอ่อ กับคุณอนุทินอยู่เลยเนี่ยนะฮะ เรียบร้อยโรงเรียนอนุทินไปแล้วเนี่ย
อันนี้ก็ก็เป็นเพื่อเป็นไปตามที่คนโบราณก็พูดไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ ข้อตกลงในทางการเมืองไม่ถือว่าเป็นข้อตกลง และไม่ให้เชื่อถือข้อตกลงทางการเมืองใดๆระหว่างกัน ไม่ว่าภายในพรรคหรือระหว่างพรรคนะครับ ที่ต้องเชื่อถือได้คือผลประโยชน์
มี นี่คือมันจบแล้วครับนายรอบสองหรือเปล่าฮะ
ถ้าผลประโยชน์ร่วมกันก็ไปก็ได้ อะไรนะครับ
พี่ไพศาลว่านี่คือมันจบแล้วครับนายรอบสองไหมเพียงแต่คนแรกอะคนพูดก็คือประมาณว่าเป็นคุณเนวินพูดอ่าคนที่สองก็อาจจะเป็นผู้กองธรรมนัสพูดมันจบแล้วครับนาย
ท่านยังไม่พูดอันนี้นะครับ แต่ว่าเราก็คิดไปได้ต่างๆนานากัน แต่ผมคิดว่าท่านธรรมนัสท่านนักเลงพอนะครับเราก็ไม่รู้เบื้องลึกเบื้องลับอะไรกัน
<laughs>